รถชนกันตูมปั๊บ นะคะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำหนึ่งเช็คค่ะ คนในรถบาดเจ็บไหม เราบาดเจ็บไหม คู่กรณีบาดเจ็บไหม ถ้าบาดเจ็บเบอร์แรกที่คุณต้องโทรก่อนคือหนึ่งหกหกเก้า หนึ่งหกหกเก้าให้เขามารับคนเจ็บไปโรงพยาบาลก่อน นั่นคือ step แรกที่คุณต้องทำสองโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ ให้ตำรวจพื้นที่ที่อยู่ในพิกัดแถวนั้นมายังจุดเกิดเหตุ สามนะคะสามถ้าเราทำพรบคนละบริษัทกับประกันภาคสมัครใจ สมมุติทำพรบกับบริษัทนี้ แล้วทำประกันภาคสมัครใจกับบริษัทนี้ สิ่งที่คุณจะต้องโทรคือโทรหาพรบก่อน เพื่อที่จะแจ้งบอกเขาว่าเกิดเหตุตรงนี้ อย่างนี้อย่างนี้มีคนเจ็บนะ พรบเขาจะได้อ๋อโอเค ตอนนี้มีเหตุการณ์นี้กับรถทะเบียนนี้นะนะคะ เตรียมใช้สิทธิ์พรบให้พรบทราบก่อน step ถัดไปโทรหาบริษัทประกันของเราก็คือโทรกับเบอร์ call center เบอร์ call center นั้นอยู่ไหนล่ะ ก็ตอนที่คุณซื้อประกันแล้วมันจะมีอีสติ๊กเกอร์สูญญากาศอะ call center อะสติ๊กเกอร์สูญญากาศเราใช้ยังไงแปะหน้ากระจกรถค่ะ แปะไว้กับอะไร แปะไว้กับ เขาเรียกว่าอะไร ป้ายภาษีอะไอ้ป้ายสี่เหลี่ยมป้ายวงกลมอะแปะไว้เลย แล้วก็เบอร์ call center มันจะหันมาทางทางเราเราจะมองเห็นง่าย โทร แล้วเวลาโทร call center อย่าใจร้อน อย่าใจร้อน อย่าเป็นแบบผู้หญิงคนนั้นในคลิป เทคนิคการโทรหา call center โทรจนกว่า call center จะรับสาย ไม่ใช่โทรวางโทรวาง ให้โทรแล้วรอสายอยู่นั่นแหละจนกว่า call center จะรับ พี่ดำขอบคุณค่ะ เขาจะขึ้นระบบแบบนี้ ตอนนี้คู่สายกำลังเต็มทุกคู่สาย กรุณารอสักครู่ รอนะไม่ต้องใจร้อน โอ๊ยช้าจังเลยกดวางใหม่แล้วโทรไปใหม่ เวลา call center คู่สายเขาจะรอแบบนี้ สมมุติคุณโทรไปปุ๊บ คุณอยู่ลำดับที่สี่ คุณอยู่ลำดับที่สี่นะคะเอ่อ call center เขาเขากำลังรับสายนี้อยู่นะคะพอเขารับสายเสร็จมันจะ run มาที่ เอ่อคนที่คู่สายที่รอหมายเลขสองทีนี้มันจะ run ตาม step คุณต้องถือรอจนกว่ามันจะ run มาถึงคุณ อย่าโทรวางโทรวางที่ย้ำเรื่องนี้นะคะเพราะครูดาเคยเป็น คิดว่าการโทรวางอุ้ยไม่เป็นไรมันติดสายอยู่โทรใหม่ ติดสายอยู่โทรใหม่คุณโทรไปเถอะ นะคะโดน call center ตัดทิ้ง ไม่มี call center ไหนตัดทิ้งค่ะ นอกจากมันสิ้นสุดตรงนั้นแล้วค่อยโทรใหม่ มันเหมือนแบบโทรเต็มที่โทรจนยาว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 ไม่รู้ทางฝั่งเราตัดหรือว่าฝั่งเขาตัดแหละมันอาจจะเป็นระบบบริษัทนะคะ เมื่อรับปุ๊บแจ้งค่ะ แจ้งอะไร แจ้งป้ายทะเบียนรถเรา แจ้งไปถ้าเขา search เจอโอเคนะคะรถเราเกิดเหตุที่ตรงไหนคะ เกิดจุดไหนบริเวณไหน แจ้งบอก call center call center ทำหน้าที่รับงาน ทีนี้เมื่อ call center เขาจะพูด step นี้เลยนะคะว่าโอเคค่ะ เดี๋ยวทางเราจะประสานนะคะไปยังส่งทีม survey นะคะ ไปยังจุดที่ลูกค้าเกิดเหตุนะคะ กรุณาทำสายให้ว่างเขาจะพูดแบบนี้เลยนะคะ กรุณาทำสายให้ว่าง เพื่อที่ทางทีม survey ที่อยู่พิกัดใกล้ที่สุดจะโทรหาลูกค้าเบอร์นี้ใช่ไหมคะ เบอร์ที่คุณลูกค้าโทรมาใช่ไหมคะเขาจะถามย้ำว่าเบอร์นี้ไหม ถ้าใช่กรุณาทำเบอร์นี้ให้ว่างไว้เพราะบางคนพอวางหูปุ๊บโทรหาญาติโทรหาพี่นี่ไงฉันรถชนอยู่ตรงนี้ฉันอะไร พอทีม survey จะโทรหาโทรถามไม่ได้รับ สายไม่ว่างเขาถึงบอกว่าทำสายให้ว่างทีมก็รับสายเขารอรับสายเขาเขาจะวิ่งไปหาคุณณจุดเกิดเหตุให้ไวที่สุด ช้าเร็วขึ้นอยู่กับคุณไปชนตรงไหน ไปชนในตลาดโอ้โหรถติดยาวไปเป็นหางพืชก็ต้องทำใจรอเขาสักนิดนึงไปชนอยู่ในป่ายางในหมงโอ้ยกว่าเจ้าหน้าที่จะบุกป่าฝ่าดงเข้าไปได้ก็ยังใช้เวลานิดนึงแต่ถ้าชนในพื้นที่ปกติทั่วไปการเดินทางมันไม่ได้แบบยุ่งยากอะไรมากเขาคือมันจะมีโซนพิกัดที่เขาวิ่งอยู่แล้วอะค่ะทีม survey ที่อยู่ใกล้ๆวิ่งอยู่แล้วถ้าเขาเผอิญอยู่ใกล้คุณนิดเดียวห้านาทีก็อาจจะถึง ก็อาจจะอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วใกล้ๆเอาห้านาทีอาจจะไปถึงคุณสิบนาทีอาจจะไปถึงคุณมันขึ้นอยู่กับว่าจังหวะณตอนชนตอนนั้นที่คุณแจ้งน่ะอยู่ตรงไหนโอเคไหม ทีนี้ทีม survey เขาก็จะมาออกไปโอ้เกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงนั่นแหละค่ะ step ถัดไปคือการส่งเคลมหรืออะไรใดๆส่วนครูดาทำหน้าที่ตอนไหนไม่ต้องห่วงค่ะเวลาคุณแจ้งเคลมกับ call center ปั๊บกับ call center ปั๊บนะเวลามันลิงก์ระบบเข้ามาปุ๊บนะคะ เอ่อ เอส เอ็ม เอส จะพุ่งมาที่เครื่องโทรศัพท์ครูดาเลยถ้าเป็นลูกค้าครูดาว่าตอนนี้ลูกค้าของคุณนะคะป้ายทะเบียนนี้กรมธรรม์เน่ๆๆๆกำลังเกิดเหตุอยู่ในระหว่างการประเมินจิ๊ดๆเขาจะเด้งมาบอกครูดาเอง บางคนน่ะเขาถึงต้องบอกว่าครูดาขอบคุณมากเลยไม่ทันได้โทรเราก็บอกว่าเอ๊ะลูกค้ารถเกิดเหตุนี่หว่าเราก็เห็นนะเรารู้อยู่แล้วว่ารถเกิดเหตุลูกค้าไม่ได้โทรมาหาเราอะไรใดๆครูดาก็โทรไปถามเป็นยังไงบ้างพี่เกิดเหตุหรืออะไรเงี้ยโอ้เคลียร์กันเรียบร้อยครับชนกันนิดหน่อย เห็นไหมคุณเห็นไหมการทำงานมันแบบนี้แต่ถ้าคุณเจอเคสยากๆไปชนกันหนักๆชนกันยับยับคู่กรณีบาดเจ็บสาหัสหรือคู่กรณีไม่ยอมความยืนด่ากันหน้านั้นหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดปกติแล้วโทรหาครูดาได้ทันทีไม่ว่าจะตีหนึ่งตีสองตอนไหนคุณโทรหาครูดาได้ หรือสองในกรณีที่คุณทำส่วนใหญ่ ของที่ครูดาทำอยู่นะคะก็จะมีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินคุณไม่จำเป็นต้องโดนชนก็ได้ นะคะแต่คุณไปรถเสียเกียร์พังหม้อน้ำรั่วรถยางแบนรถไปต่อไม่ได้สตาร์ทไม่ติดอยู่มุมไหนของประเทศไทยนี้ก็ตามเราจะมีเบอร์ call center ของบริษัท ให้คุณสามารถใช้บริการโทรหาบริการช่วยเหลือฉุกเฉินได้เลยคุณดูนะ นะคะมันก็มีบริการนั้นหรือถ้าอุ้ยงั้นงั้นยังโทรไม่เป็นยังโทรไม่ถูกโทรหาครูดาครูดาประสานรถสไลด์ไปช่วยคุณรอสวยๆในรถเปิดกระจกรถนิดนึงรถอยู่ในรถนะถ้ามืดถ้าเปลี่ยวอะไรอย่าลงจากรถใครมาเคาะถ้าไม่ใช่ทีม survey ของเราอย่าลงมาเด็ดขาด เคลียร์ไหมคะขั้นตอนคือมันง่ายๆแค่นี้